อืม อืม ชุดนินจาโคตรเท่เลยว่ะ ไหนเท่ไปทำไมว่าเราเป็นเงา ตอนนี้ ตอนนี้ เทริเมนต์ของเรานะครับ เป็นระดับ hard นะผมน่าจะสู้ได้ เฮอกับอลิสเกล ฉัน นั่นมันตั้งนานเหมียงมันตั้งชื่อไอ้หมอนี่ ขอตั้งชื่อไอ้หมอนี่ว่า Shadow Bobby แล้วกันนะ เอ้ย เออทุบหัวคนตามเลยว่ะ อือแต่มันคิดกุยซุปอือ กูแพ้ กูไม่ยอมกู กูไม่ยอมกูไม่ยอม กูบอกกูไม่ยอม กูไม่ยอม กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม กูไม่ยอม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 ใครโดนมันโดน มันเกือบตายแล้ว เรื่องโหยนะ ถ้ามึงรู้ไหมถ้ากูโมโหมันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ยฉัน อยากทำให้กูโมโหก็เชิญเลย แถมอยากทำให้กูตายก็เชิญเลย ก็ยังกูก็แพ้แล้ว มาดิโอ้โหถีบหน้ากูไม่ไม่มีโอกาสสวนเลยมึงกูจะให้มึงมึงจะให้กูสวนยังไง มันจะให้กูสวนยังไง แล้วมันเกมเปิดมันก็เรื่องหัวร้อนตามนะเนี่ย แล้วไม่รู้เพื่อนจะชมแบบมัน แต่โฆษณาชวงเลยก็ โอ้ โอ้ โอ้เกมอืมจำได้กูโหลดแล้วกูเล่นไม่ได้ผมเปิดปุ๊บเอาชิบหายเล่นก่อนเอ้ย เราจะเล่นกันนี้เราจะเล่นคู่นินจาต่อ เออก็ยิงระดับความยากอยู่ที่เออเทอร์นิ ไม่ใช่เทอร์นิมัน X Video อือหือ เริ่มเก่ามาก เกมเก่าเหลือเกิน อืม เออมันว่าอืม อือหือ นินจาแจ๊ะ เออนินจาใช้จริงเขาใช้ดาบ เขาไม่ใช้ตีน จริงๆแล้วเขาใช้ตีนถีบหน้ากูไง กู กูกำลังจะตายใช่ไหมไม่ยอม กูไม่เคยโจมตีใครไม่เลยเลย มึงเป็นคนใหม่อะนะคือเจ้าพ่อคนชิบหายเลยอื้อหือ กูโดนถีบทีตกแตกเลย ไป ไปเจอคู่หูพี่น้องคู่เฮงจ้าเนี่ยต่อเลย เอ้ยยู what the fuck น่าอกใจ เอ้ยยูทูบ นี่เป็นแค่การแสดง ไม่เกี่ยวกับชีวิตจริง อย่าเหลือง อย่าบินช่อง ผมไม่ทำไม่ผิด อืม อืมไม่อยากโดนแล้วอยากเรียนผมไม่อยากเรียนอ่ะ มึงเหมือนพี่ใหญ่นะแต่มึงไม่ใช่พี่ใหญ่ว่ะ ขอโทษทีว่ะอืมอืมอืม อืม อืมอืม แบบมึงช่วยชิบหาย ขัวกูบักคุย มึงแค่โดนสะกิดมือตายอะ คนนะมึงมึงเหมือนพี่ใหญ่นะ ครอบครัวคู่เฮงมึงหามินจา ทำไมกูเว็บสองกูรู้สึกกูไม่ไหวเลยวะ เอาเฮ้ยมึงหาเรื่องกูเหรอ มึงเจอกูแน่ ขอบคุณมาก เฮ้ยจะปั๊มโอ้ย ไอ้นี่เนี่ย บังคับกูอยู่ได้ เรื่องกูตั้งแต่นี้มึงที่กูเจอพี่ชายมึงเนี่ย ครอบครัวนินจาไอ้น้อง มันคือครอบครัวโอ้ยเชี่ยครอบครัวนินจา อันนี้อันนี้ ใช่อันนี้เองเอาพี่จริงพี่ชายมึงอะ พี่ชายพี่ชายพี่ชาย อืม มึงอยากให้กูเจอหมัดหมัดปะทะหมัด เออ ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่เป็นเก่งนะ แล้วก็ความค้างที่โคตรจะเก่งเลยด้วย พี่ชายนั่นเหรอวะ แต่หน้าตามพี่ชายเมียไม่ใช่ เดี๋ยว YouTube แบนกูอีก กูต้องไปสร้างช่องใหม่ กูต้องต้องแบบชื่อเดิม V แต่ V สอง อืม ต้องเปลี่ยนชื่อช่องนี้เป็น V V หนึ่งละแล้วอะไรปีศาจ V หนึ่งเพราะอาจจะมีช่องสอง เพราะว่าช่องหนึ่งอาจจะโดนแบนกันแล้วก็ได้ ส่วนเจ้าชายปีศาจ V สองผมก็จะใช้ไฟเหมือนเดิมนะ เฮ้ยมึงเข้ารวมกูดีกว่านะ เออไอ้เชี่ยนี่ไอ้ใช่ไง มึงกูจะให้มึงกูจะให้มึงกูจะไม่ให้มึง ได้มึงตายอย่างทรมาน กูจะ ฮึบเฮ้ยดูชิตเจ้าหวดโอ้โหตาย อ่ะ